เสน่ห์เครื่องราง ตอนที่ 20 กุมารทอง สามเณรวิเศษสิงห์คำ เกจิจอมขมังเวทแห่งวัดป่าสักจังหวัดเชียงใหม่ ย้อนหลังกลับไปรุ่นพ่อหนุ่มๆยุค 2510 กว่า คงไม่มีใครไม่รู้จักท่าน ชื่อเสียงโด่งดัง ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วสารทิศให้ความศรัทธา วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของท่าน ไม่เคยเป็นสองรองใคร ลูกศิษย์ลูกหาเมื่อได้รับของดีไป ต่างหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง เพราะประสบการณ์โชคโชนเป็นที่กล่าวขวัญ ของของท่านพกติดตัวอุ่นใจ ทั้งคงกระพันชารี และเมตตาค้าขาย และที่เด่นมากๆก็คือกุมารทองของท่านโด่งดังอย่างมาก ผู้นำไปบูชาได้ผลจึงบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ การสร้างพิธีดูฤกษ์ อีกทั้งวัตถุอาถรรพ์ที่นำมาสร้าง ล้วนเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งทั้งสิ้น หากไม่มีวิชาอาคมและของขลังแล้วจะไม่สามารถเสาะหามาได้เลย ซึ่งมีมวลสารสำคัญถึง7ชนิดด้วยกัน ดิน7ป่าช้า ดิน7วัดร้าง ดิน7ทางสามแพร่ง ดิน7ท่าน้ำ ดิน7สระน้ำ และดิน7สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหาวัตถุเหล่านั้นได้ตามตำราแล้ว จึงนำมาผสมกับผงกระดูก7ป่าช้า และผงว่านต่างๆ ที่มีอิทธิฤทธิ์ทางด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภ ว่านเสน่ห์จันเขียว ว่านเสน่ห์จันขาว ว่านเสน่ห์จันแดง ว่านเสน่ห์จันมหาโพธิ์ ว่านดินสอฤาษี ว่านเสน่ห์นางกวัก ว่านเสน่ห์มหาโชค ว่านกาหลง และว่านดอกสุวรรณ ซึ่งว่านต่างๆเหล่านี้เป็นของที่หาได้ยากยิ่ง ต้องใช้เวลาเสาะหาเป็นแรมปี จึงจะได้มาครบถ้วน เมื่อหาได้ครบตามตำรา ก็จึงหาฤกษ์งามยามดี และทำพิธีปลุกเสกด้วยเวทมนต์อันเข้มขลัง จึงบังเกิดเป็นผลอันศักดิ์สิทธิ์บรรจุในองค์กุมารทอง วิธีการบูชา ตั้งจิตอธิษฐานรำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก คุณงามความดีที่ตนได้ประพฤติปฏิบัติมาแต่อดีต แล้วสำรวมจิตนึกถึงครูบาอาจารย์ ท่องคาถาปลุกเสกกุมารด้วยคำว่า สุวรรณะ กุมารัง อิทธิฤทธิยัง มหาปัญจะ นะมามิหัง มะอะอุ อุอะมะหิ นะโมพุทธายะ ปิยังมะมะ ให้ครบ3จบ แล้วจึงอธิษฐานตามความปรารถนา มักสำเร็จสมดั่งใจ ปัจจุบันต่างเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมเครื่องราง ลูกศิษย์ต่างเก็บเข้ารัง ยากที่จะออกมาให้เช่าบูชากัน ราคาจึงขยับขึ้นสูงมากในปัจจุบัน ที่มาโดย ตั้มเชียงใหม่ ขอขอบคุณที่มาเนื้อหาจาก หนังสือพิมพ์ เชียงใหม่นิวส์